Masked Rider Gavv ก็หลังจากที่มีข้อมูลปล่อยออกมาเยอะมาก ข่าวหลุดก็เยอะมาก ตอนนี้ก็มีการปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการของซีรีส์นี้แล้ว จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังสรุปกันครับ โดยสรุปที่ว่าเนี่ยจะรวมถึงข้อมูลที่ทำการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ด้วยนะ นี่คือโปสเตอร์อย่างเป็นทางการของ Masked Rider Gavv ครับ ก็จะมีภาพของกาบุกำลังทำท่าแบบไม่รู้ท่าอะไรเหมือนกัน แล้วก็จะมีร่างฟอร์มต่างๆของกาบุรออยู่รอบๆตัว และที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือไรเดอร์พระรองครับ Masked Rider Gavv ก็มีร่างพื้นฐานที่ดีไซน์มาจากเยลลี่ ชุดเกราะก็เป็นเคลียร์ใสสีน้ำเงิน ม่วงแล้วก็เหลืองครับ ร่างนี้ก็มีชื่อว่า Popping Gummy ครับ และผมเพิ่งมาสังเกตนะว่าส่วนเท้าของกาบูอ่ะมันมีส่วนที่คล้ายกับเล็บเท้าอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ดีไซน์เฉยๆ หรือว่าต้องการจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่าครับ และคนที่แปลงร่างเป็นกาบุก็มีชื่อว่าโชมะ รับบทโดยคุณชิเนนฮิเดคัตสึครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย โดยพระเอกเรื่องนี้เหมือนจะไม่ใช่มนุษย์นะครับ น่าจะเป็นคนจากโลกอื่น แล้วก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับปีศาจในซีรีส์ด้วย ไอเทมแปลงร่างอย่างโกชิโซ อันนี้ก็พิเศษเหมือนกันครับ เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นจากพระเอกครับ และมันสร้างยังไง ก็ตามขนมที่พระเอกกินไปนั่นนะครับ ยิ่งกินเยอะเท่าไหร่โกชิโซก็เกิดมาเยอะขึ้นเท่านั้นน่ะ ถ้ามันออกมาทรงนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่าไรเดอร์มันจะแย่งไอเทมกันแล้วล่ะครับ ส่วนเข็มขัดของกาบุก็ใช้ชื่อว่าเฮนชินเบลกาบุนะครับ ที่ไม่ใช้คำว่า driver น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้เข็มขัดเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของพระเอกเลย คือมันติดอยู่ที่ส่วนท้องของพระเอกเลยอะส่วนร่างฟอร์มที่ปล่อยออกมานะตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 4 ฟอร์ม ถ้าไม่นับร่างเยลลี่นะ โดยร่างแรกมีชื่อว่าช็อกโกดัน มีต้นแบบมาจากช็อกโกแลต และใช้ปืนเป็นอาวุธ โดยไอ้ปืนเนี่ยมันก็มีลักษณะคล้ายกับช็อกโกแลตบาร์ด้วย ส่วนตัวนะ ผมว่าไอ้ร่างเนี่ยมันแอบคล้ายกับร่างบิลลี่เดอะคิดของโกสมากเลยอะร่างต่อมาใช้ชื่อว่าฟูวามาโล มีต้นแบบมาจากมาร์ชเมลโล่ เวลาต่อสู้ก็น่าจะเน้นการต่อยเป็นหลักนะครับ แล้วจริงๆนะ ร่างเนี้ยผมไปนึกถึงตัวมัสคอตของมิชลินน่ะ ใครคิดเหมือนกันบ้าง ร่างต่อมาก็จะใช้ชื่อว่าซาคุซาคุชิป มีต้นแบบมาจากมันฝรั่งแผ่น แต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าเลแล้วกัน โดยร่างเนี้ยก็จะใช้ดาบคู่เป็นอาวุธครับ แล้วไอ้ดาบที่ว่าเนี่ยมันจะเหมือนกับซองเลที่โดนบีบจนแตกแล้วของข้างในก็ทะลักออกมาเป็นใบดาบอะครับ และร่างสุดท้ายที่มีการปล่อยออกมาใช้ชื่อว่ากุรุแคน มีต้นแบบมาจากลูกอมโลลิปอป ถือว่าเป็นร่างที่มาในรูปแบบของเกราะหนานะครับ น่าจะถึกทนน่าดู ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ร่าง ร่างแรกก็คือมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเลยนี่แหละครับ ส่วนร่างที่ 2 ก็มีลักษณะคล้ายกับ Monster Truck ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยในร่างนี้ก็จะใช้ต่อสู้กับปีศาจในร่างคลั่ง อารมณ์ก็คล้ายกับเดนโอที่ขับรถไฟหรือวิสาที่ขี่มังกรต่อสู้กับปีศาจในร่างยักษ์นั่นแหละครับ ส่วนไรเดอร์คนที่ 2 ก็จะมีชื่อว่า Mask Rider Valen ครับ โดยคำว่าวาเลนน่าจะมาจากคำว่าวาเลนไทน์นั่นแหละ ในส่วนของชุดเกราะก็มีลักษณะคล้ายกับช็อกโกแลตบาร์ต่อกัน แล้วก็จะมีบางส่วนที่มีลักษณะคล้ายกับซองห่อช็อกโกแลตนะครับ และคนที่แปลงร่างเป็นวาเลนก็คือคาราคิดะฮันโตะรับบทโดยคุณฮิโนะโยสุเกะครับ ตามเนื้อเรื่องเขาเหมือนจะเป็นนักข่าวอิสระที่คอยตามสืบเรื่องของปีศาจในซีรีส์นะครับ ส่วนอุปกรณ์แปลงร่างของวาเลนก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงปืนครับ และไอเทมที่ใช้แปลงร่างก็จะมีชื่อว่าช็อกโกดอน ซึ่งก็น่าจะเป็น White Choc หรือว่า Milk Choc เนี่ยแหละครับ และส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือปีศาจประจำซีรีส์นี้ครับ โดยพวกมันจะถูกเรียกว่ากรานิวจุดเด่นก็คือเป็นปีศาจที่มีปากอยู่ตรงส่วนท้องครับ แล้วเข็มขัดที่อยู่ตรงส่วนท้องของพระเอกอ่ะก็มีลักษณะคล้ายกับปากด้วยทำให้ตัวของพระเอกกับพวกกรานิวอ่ะมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันนี่แหละครับ ส่วนตัวร้ายหลักที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าของกรานิวอีกทีก็จะมีชื่อว่า Stomach Family ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าสมาชิกทุกคนจะเป็นพี่น้องกันหมดเลย อารมณ์ก็คล้ายๆกับ museum ของดับเบิลมั้งครับ ที่สมาชิกทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน และสมาชิกทุกคนก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างปีศาจได้หมดเลยครับ ดีไซน์ก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแล้วกัน ผมยังเห็นมันไม่ชัดอะ่ะ ในส่วนของโลโก้แก๊งเนี่ย มันก็มีลักษณะคล้ายกับลูกอมผสมกับปีศาจนะครับ แล้วก็มีส่วนที่คล้ายกับปากด้วย คือไอซีรีส์เนี่ยมันเป็นอะไรกับปากนักหนาเนี่ย คือเข้าใจแล้วว่าธีมมันเกี่ยวกับขนม แล้วปากก็มีไว้กินขนม แต่อันนี้ก็เยอะไป ส่วนวันฉายก็ฉายวันที่ 1 กันยายนปีนี้แหละครับ เวลา 9 โมงเช้าครับ ฉายในทีวีอาซาฮีของญี่ปุ่นครับ แต่ถ้ามีช่องทางอื่นให้ดูได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามีช่องทางอื่นให้ดูได้หรือเปล่าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ